สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 4 ตุลาคม 2024 จากเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนมากเข้าทำการโจมตียูเครนเมื่อวานนี้ 3 ตุลาคม 2024 โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียถูกกองทัพยูเครนยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 78 ลำ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าโดรนคามิกาเซ่รุ่น SH131 SH136 ของกองทัพรัสเซียนั้น บินเข้าไปในพื้นที่ประเทศเบลารุสครับ ตามการรายงานก็ได้บอกไว้เพียงเท่านั้นแต่ว่าในวันนี้ 4 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวในเบลารุส ไม่ว่าจะเป็นเบลารุสกายันหรือว่าเบลซัตได้มีการรายงานนำเสนอเรื่องนี้ครับ แหล่งข่าวในเบลารุสได้นำคลิปภาพ จากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านที่สามารถตรวจจับภาพเหตุการณ์ที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปในหมู่บ้านในกอเมลประเทศเบลารุส ตามการบันทึกได้ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเช้ามืดของวันที่ 3 ตุลาคม 2024 เวลา 4:54 นาที หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับครับ ในครั้งนี้เครื่องบินรบของกองทัพเบลารุส ไม่ได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ลำนี้ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือหลังจากที่โดรนพุ่งทะยานเข้าใส่ พื้นที่หมู่บ้านดังกล่าวแล้วทำไมจึงทำให้กระแสไฟฟ้าดับ อย่างไรก็ตามครับ ในวันนี้ 4 ตุลาคม 2024 หลังจากที่มีเหตุการณ์โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยาน เข้าไปในหมู่บ้านในฝั่งประเทศเบลารุสเมื่อวานนี้ 3 ตุลาคม 2024 วันนี้ แหล่งข่าวทางทหารก็ได้มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้ยกกำลังพลเข้าไปทำการจับกลุ่มเจ้าของบ้าน ที่มีกล้องบันทึกเหตุการณ์โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่ในหมู่บ้านของเธอเป็นอันว่าเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดถูกจับครับ แอดมินคิดว่าการที่เจ้าหน้าที่ของเบลารุส ทำการควบคุมตัวและจับกลุ่มเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนั้น เป็นไปได้ครับ ที่ทางการเบลารุสไม่อยากที่จะให้นำเสนอเหตุการณ์โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่ประเทศพันธมิตรของตนเอง นั่นก็คือเบลารุสพันธมิตรของรัสเซีย และแอดมินก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ครับ ถ้ามีการเปิดเผยคลิปภาพออกไป มันจะทำให้เกิดภาพพจน์ที่ไม่ดีต่อกองทัพเบลารุส ต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของเบลารุส ที่ปล่อยให้โดรนของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานกระทบพื้นที่หมู่บ้านในเบลารุสได้ สิ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของเบลารุสนั้น อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ หรืออาจจะไม่มีความพร้อมสำหรับการปกป้องน่านฟ้าของเบลารุส เหตุการณ์ในครั้งก่อนนั้นกองทัพอากาศเบลารุสได้นำเครื่องบินรบเข้าทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในเบลารุส หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปในดินแดนของเบลารุส เหตุการณ์ครั้งนั้น มีการกล่าวถึงกองทัพอากาศเบลารุสว่ากล้าหาญในการสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซีย แต่ว่าในวันนี้โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่เบลารุส ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆยิงสกัดกั้น ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าการที่มีคลิปภาพโดรนคามิกาเซ่ของรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่เบลารุส และเกิดการระเบิดในดินแดนของเบลารุสนั้น คงจะทำให้หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพเบลารุสมีความเสียหน้าครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 3 ตุลาคม 2024 การ์ดชายแดนของยูเครนใช้ปืนเล็กยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ซาเฮด131ซาเฮด136ของกองทัพรัสเซียร่วงถึง2ลำ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในวันที่ 20 กันยายน 2024 ที่ผ่านมา โดรนของยูเครนไม่ทราบชนิด ได้เข้าทำการโจมตีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-400 ของกองทัพรัสเซียในแคว้นคูชรัสเซีย S-400 ของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านซูราลิฟโนแคว้นคูชรัสเซีย ตามการรายงานก็ได้ระบุว่าโดรน 6 ลำได้พุ่งทะยานเข้าใส่ S-400 และระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซีย การโจมตีดังกล่าวทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไป 2 ชุด และได้รับความเสียหายอีกหนึ่ง และระบบเรดาร์ที่เอาไว้ใช้ควบคุมระบบป้องกันภัยทางอากาศใช้การไม่ได้เป็นรุ่น 55K6E มีความเป็นไปได้ว่าระบบเรดาร์ชุดนี้อาจได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตี แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพ ทหารยูเครนกลุ่มที่มีชื่อว่า Come Back Alive ได้เข้าทำการโจมตีเรดาร์ 96L6 ของกองทัพรัสเซียซึ่งเป็นเรดาร์ที่ใช้บัญชาการระบบต้านอากาศยาน S-400 ของกองทัพรัสเซีย การโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่เบลโกรอดประเทศรัสเซีย ถ้ากองทัพยูเครนสามารถโจมตีเรดาร์ของกองทัพรัสเซียได้ มันก็จะส่งผลให้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียทำงานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้อง ใช้ควบคู่กันไป ทั้งชุดยิงชุดปล่อยมิสไซล์ต้านอากาศยาน และระบบเรดาร์ที่เอาไว้ใช้ในการตรวจจับพื้นที่เป้าหมาย ในแคว้นคูชรัสเซียทหารยูเครนได้ใช้เจแดมเข้าทำการโจมตีพื้นที่ที่ทหารรัสเซียได้รวมตัวกันอยู่ หลังจากโจมตีแล้วก็มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นมา พร้อมกับฝุ่นที่ฟุ้งกระจายขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่มีการรายงานการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการโจมตีในครั้งนี้ แต่เป็นการรายงานให้ทราบว่ายูเครนใช้เจแดมเข้าทำการโจมตีฐานของทหารรัสเซีย ในพื้นที่การสู้รบแห่งหนึ่งกองพล 93 ของยูเครน กองพันที่มีชื่อว่า Black Raven ได้เข้าทำการโจมตีกองเก็บอาวุธของทหารรัสเซียในพื้นที่การสู้รบแห่งหนึ่ง กองเก็บอาวุธแห่งนี้ ได้มีการจัดเรียงไว้ภายในป่าแห่งหนึ่ง การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 4 ตุลาคม 2024 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 657,940 นาย เสียชีวิตเพิ่มเมื่อวานนี้ 1,230 นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม 15 คัน รถเกราะลำเลียงพลถูกทำลายเพิ่ม 31 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม 59 กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง ถูกทำลายเพิ่ม 8 ระบบต้านอากาศยานถูกทำลายเพิ่ม 1 โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายเพิ่ม 101 ลำ รถบรรทุกน้ำมัน ถูกทำลายเพิ่ม 70 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายเพิ่ม 3 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำเสนอคลิปภาพในระหว่างที่มีการปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่แคว้นคุชรัสเซีย ในช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นได้ว่าทหารยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ และใช้โดรนบินสำรวจสอดแนมในพื้นที่การสู้รบแคว้นคุช จากนั้นได้มีการปฏิบัติการเข้าทำการโจมตี การโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่ทำให้กองทัพรัสเซียสูญเสียยานยนต์ทางทหารเป็นจำนวนมากในแคว้นคุช รวมทั้งมีการสูญเสียกำลังพลด้วย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ